สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้แอดมินมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ได้ฟังกันนะครับ เรื่องราวจากท่านทนายอานนท์เชื้อสัตบงกชนะครับ ในคลิปที่มีชื่อว่า ฉวยโอกาสวิสาสะเข้าอยู่ที่ดินคนอื่นเป็น100 ปีก็ไม่ได้สิทธิปรปักษ์ ซึ่งจะพาเราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิในการครอบครองที่ดินแบบวิสาสะและแบบปรปักษ์ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ว่ามีข้อกำหนดและข้อกฎหมายอย่างไรบ้างคำพูดที่หลายๆ คนเคยได้ยินบ่อยๆ ก็คือ ปล่อยให้คนอื่นเข้าอยู่สัก10 ปี เขาครอบครองปรปักษ์ยึดที่ดินเรานะ ในมุมนี้ก็อาจจะเป็นคำเตือนในแบบหวังดีนะครับ หรืออาจจะคิดว่าเข้าไปอยู่สัก10 ปี เดี๋ยวก็ได้ครอบครองปรปักษ์แล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นความคิดของฝ่ายที่จะคิดครอบครองที่ดินคนอื่นเขานะครับ แต่ในคอนเทนต์นี้ ท่านทนายอานนท์มาอธิบายให้ชัดเจนนะครับ ว่าอันไหนคือครอบครองปรปักษ์หรือแบบไหนคือการไปเข้าอยู่แบบวิสาสะ ซึ่งถ้าศาลพิจารณาว่าเข้าอยู่โดยวิสาสะ ก็อาจจะไม่เกิดสิทธิครอบครองปรปักษ์ได้ ถึงอยู่เป็น10 ปีหรือเป็น100 ปีก็ตามนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาของคลิปต้นฉบับของท่านทนายอานนท์เชื้อสัตบงกชกันนะครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะเรามีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับที่ดิน กฎหมายที่ดิน และรีวิวแปลงที่ดินสวยๆมาให้ท่านได้เรียนรู้ได้รับชมกันตลอดครับ ตอนนี้ไปดูคลิปต้นฉบับกันก่อนเลยครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายแอดมินจะมาสรุปแบบสั้นๆให้เข้าใจง่ายอีกทีครับ
ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่ศาลหยิบยกขึ้นมาในการวินิจฉัยให้เป็นผลแพ้ชนะในคดี นั่นคือการครอบครองนะฮะว่าการที่คุณเข้าไปครอบครองจับจองทำประโยชน์เนี่ยเป็นการอยู่โดยถือวิสาสะหรือเป็นการอยู่อย่างปรปักษ์ซึ่งการอยู่โดยวิสาสะและปรปักษ์มันแตกต่างกันนะฮะการที่คนเราจะไปถือวิสาสะอยู่ในที่ดินของคนอื่นนะครับศาลฎีกาวางแนวไว้แล้วว่าอยู่นานเท่าไหร่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปได้สิทธิ์เขาตรงนั้นเลยจะอยู่เป็น10 ปี 20 ปีก็ช่าง ทีนี้หลายคนยังสงสัยว่าเฮ้ยครอบครองทำประโยชน์จริงเข้าไปกลสร้างบ้านปลูกต้นไม้ล้อมรั้วจริงแต่ศาลฟันธงว่าอยู่แบบวิสาสะอ้าวซวยแล้วสิแล้วอะไรมันเป็นวิสาสะไม่วิสาสะที่จะมาเป็นผลแพ้ชนะในคดีได้ในเรื่องการวิสาสะนะฮะเราต้องมาดูให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าแปลตรงตัวตามพจนานุกรมนะครับเพราะว่าถืออาศัยโดยพลการโดยความสนิทสนมนะฮะหรือเป็นการทำไปโดยพลการที่โดยอาศัยความสนิทสนมคุ้นเคยนะฮะพูดง่ายๆว่าฉวยโอกาส นะฮะพละการโดยไม่ได้รับความยินยอมอาศัยความสนิทสนมคุ้นเคย นั่นก็คือถ้าเราจะมามองนะฮะในจุดสังเกตของข้อกฎหมายมันมีหลักที่เรามามองดูว่าศาลฎีกามักนำข้อเท็จจริงนะฮะในส่วนที่ปรากฏในคำเบิกความตัวนี้มาปรับให้เป็นผลแพ้ชนะได้ซึ่งถ้าแยกเป็นหมวดหมู่ก็จะอยู่เป็น3หมวดใหญ่ๆในการที่เราจะมองนะฮะเดี๋ยววันนี้ทนายอานนท์จะมาชี้หลักให้เห็นนะฮะว่าคุณอยู่มาชั่วนาตาปีคุณอยู่โดยปรปักษ์หรืออยู่โดยวิสาสะนะฮะถ้าวิสาสะคุณแพ้แน่ การอยู่โดยวิสาสะนะฮะเบื้องต้นศาลมักจะมองในเรื่องของความสนิทสนมคุ้นเคยระหว่างคนที่อยู่กับเจ้าของที่ดิน คุณเป็นญาติกันไหมพี่น้องกันไหมเป็นทายาท เป็นคนสนิทสนมคุ้นเคยโดยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันพึ่งพาอาศัยกันหรือไม่ นะฮะถ้าเป็นกรณีว่าคุณสนิทสนมคุ้นเคยเอื้ออาทรคือดูแลกันมาก่อนแล้วยินยอมให้กันใช้ที่ดินยินยอมให้กันผ่านทางตรงนี้ศาลมักจะมองเป็นว่าเป็นการอารุ่มอร่วยเป็นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเป็นการอยู่โดยวิสาสะ ผิดจากการที่ว่าคุณเข้าไปอยู่ในที่ดินโดยบอกให้ไม่ค่อยจะกินเส้นกันทะเลาะกันโต้เถียงโต้แย้ง หรือมีการต่อสู้กันเรื่อยมาตรงนี้เขาจะเรียกว่าอยู่อย่างปรปักษ์ศาลมีสิทธิ์ที่จะตัดสินให้เป็นผลแพ้ชนะได้ถ้ากรณีว่าเป็นที่ดินญาติพี่น้องแล้วคุณเข้าไปทำโดยที่ว่าแย่งน้องหรือน้องไม่พูดน้อง ยินยอมอลุ่มอล่วยให้ทำต่อมาเรื่อยมาคุณทำมาเป็น10ปี20ปีสุดท้ายน้องไปขอคืนคุณอ้างว่าเฮ้ยปรปักษ์แล้วเว้ยไม่คืนตรงนี้ศาลเคยวินิจฉัยแล้วนะฮะว่าไม่สามารถที่จะอ้างการเข้าไปฉวยโอกาสอยู่เพื่อแย่งสิทธิปรปักษ์หรือแย่งสิทธิครอบครองได้ เพราะการแย่งการครอบครองปรปักษ์ตาม 1382 กำหนดว่าต้องอยู่โดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของครบ10ปีคำว่าสงบเปิดเผยไม่มีปัญหาละแต่เจตนาเป็นเจ้าของหรือวิสาสะดูให้ดีนะฮะซึ่งรวมไปถึงการแย่งการครอบครองตาม 1375 ซึ่งเป็นที่ดินนส3ที่ดินสคที่ดินมือเปล่าด้วยนะฮะ ทีนี้ในประเด็นที่2ที่ศาลฎีกามักจะนำมาวินิจฉัยนะฮะว่าคุณเป็นการถือวิสาสะหรือเป็นการอยู่โดยปรปักษ์นั่นคือเรื่องสัญญาหรือหลักฐานต่างๆที่คุณยอมรับในสิทธิ์ของเจ้าของที่ดินไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ตามสัญญาเช่าสิทธิ์ขออยู่อาศัยสัญญาซื้อขายหรือใบเสร็จรับเงินหรือเป็นผลประโยชน์ตอบแทนว่าขอไปอยู่ส่งสวย มอบเงินให้มอบข้าวเปลือกให้หรือมีใบเสร็จรับเงินนะฮะเหล่านี้ถ้าคุณมีหลักฐานว่าคุณไปขอโดยยอมรับสิทธิ์เจ้าของที่ดินนั่นคือคุณจะไม่ได้อยู่โดยเจตนาเป็นเจ้าของเป็นการคุณอาศัยสิทธิ์นั่นก็คือความหมายเหมือนกับการอยู่โดยวิสาสะอยู่นานเท่าไหร่ไม่มีทางได้สิทธิ์นะฮะยกตัวอย่างเช่นคุณมีการทำสัญญาซื้อจะซื้อจะขายที่ดินนะฮะตามแนวฎีกา 1688/ 2518 คุณทำสัญญาจะซื้อขายที่ดินนะฮะโดยมีข้อตกลงว่าจะไปโอนให้กันในภายหลังนะฮะ ซึ่งซื้อขายที่ดินประเภทนี้นะฮะการที่ว่าคุณจะไปโอนให้กันอยู่ในภายหลังแสดงว่าตลอดมาที่คุณอยู่มา10ปี20ปีคุณไม่ได้อยู่โดยเจตนาที่จะเป็นเจ้าของแต่อยู่โดยรอเวลาที่เขาจะไปโอนให้นั่นคือคุณอยู่ๆจะมาอ้างว่าเป็นการอยู่โดยปรปักษ์ไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ครอบครองเจตนายึดถือเพื่อตนนะฮะฎีกา 1688/18 บอกว่าซื้อขายที่ดินมีโฉนดโดยผู้ซื้อตกลงที่จะ ไปโอนให้สัญญาจะไปจดทะเบียนโอนให้ในภายหลังผู้ซื้อจะมาครอบครอง10ปีแล้วอ้างปรปักษ์ไม่ได้ นะฮะฎีกา 1176/2532 นะครับผู้ร้องและนายพอทำสัญญาจะซื้อจะขายกันโดยตกลงว่าจะไปโอนให้กันเมื่อมีการชำระเงินที่เหลือ แต่กรณีไม่มีการชำระเงินแล้วจะมาอ้างการครอบครองปรปักษ์ไม่ได้แม้ผู้ร้อง จะได้รับสิทธิ์คือพอมอบที่ดินให้เข้าครอบครองทำประโยชน์แล้วก็ตามแต่ตราบใดที่ชำระไม่ครบนะฮะถือว่าไม่มีการมอบสิทธิ์ให้แม้จะเข้าอยู่นานเกิน10ปีก็ไม่ได้ปรปักษ์ ฉะนั้นการครอบครองคือมันต้องขาดลอย นะฮะจะไปอยู่โดยเฮ้ยรอเข้าไปโอนอยู่โดยบอกว่าเฮ้ยจ่ายที่เหลือแล้วจะไปโอนไม่ได้หรืออยู่โดยเฮ้ยเอาข้าวไปส่งค่าเช่าไปค่าอยู่อาศัย เราเนี้ยนะฮะจะถือว่าเป็นการอยู่โดยไม่ได้เจตนาที่จะแย่งอยู่โดยไม่ได้เจตนาจะให้เป็นปรปักษ์นะฮะ ทีนี้ในส่วนข้อสุดท้ายนะฮะศาลก็จะมองถึงว่าในการที่คุณไปอยู่ในที่ตรงนั้นน่ะ คุณมีการอยู่โดยแบบเฮ้ยสร้างบ้านแน่นหนาถาวรไหมสร้างเป็นตึกเทปูนเทลูกรังทำถนนเข้าไปมีเสาไฟมั่นคงถาวรไหม เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการที่ศาลจะมองว่าคุณอยู่เพื่อที่จะคิดว่าเป็นที่ของคุณหรืออยู่โดยอาศัยขอเจ้าของที่ดินเขาอยู่ชั่วคราว ถ้าเป็นการเฮ้ยสร้างบ้านใหญ่โตทำถนนลาดยางเป็นราคาเป็นหลายสิบล้าน นะฮะมีการกั้นรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีศาลจะมองว่าคุณอยู่โดยเจตนาที่จะยึดถือเป็นปรปักษ์นะฮะนั่นคืออยู่มา10ปีคุณได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมาย1382นะฮะประมวลแพ่งและพาณิชย์นะฮะหรือกรณีนส3ปีเดียวเปลี่ยนมือทันที1375นะครับการที่เราไปอยู่มันต้องชัดเจนว่าไปอยู่โดยอาศัยสิทธิ์เขาไหมแต่การไปปลูกต้นไม้แบบเฮ้ยพูดพืชหลอมแหลมนะฮะเสาปักไว้ชั่วคราวหรือเป็นพวกประเภทไม้ล้มลุกเหล่านี้ศาลมองว่าแบบไม่ได้เจตนาที่คุณจะอยู่ถาวร เป็นการอยู่โดยอาศัยสิทธิ์ของเขา ดังนั้นในการที่เราไปอยู่ในที่ดินนะฮะถ้ากรณีว่าเราเข้าไปอยู่โดยถือวิสาสะความสนิทสนมคุ้นเคยพี่น้องหรืออยู่กับเพื่อนบ้านโดยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหล่านี้เราจะไม่ได้สิทธิ์เลยในการที่เราจะมาอ้างการครอบครองปรปักษ์เพื่อแย่ง ตรงนี้มีฎีการับรอง ในเรื่องของการอยู่โดยถือวิสาสะนะฮะเป็นฎีกาที่ 5869/2538 ระบุว่าผู้ร้องเข้าทำนาในที่ดินของวซึ่งเป็นพี่สาวโดยถือวิสาสะเพราะความเป็นญาติ ถือไม่ได้ว่าเป็นการครอบครองโดยมีเจตนาเป็นเจ้าของตลอดมาวจดทะเบียนโอนขายที่ดินไปให้บซึ่งเป็นหลานของผู้ร้องโดยบได้ปล่อยให้ผู้ร้องครอบครองทำนาต่อมาก็ถือได้ว่าผู้ร้องครอบครองแทนบโดยมิได้มีเจตนาเป็นเจ้าของแม้นผู้ร้องจะได้ครอบครองที่ดินพิพาทซึ่งเป็นของผู้คัดค้านและอยู่ติดกับที่ดินของบ โดยผู้ร้องเข้าใจว่าที่ดินพิพาทเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินของบด้วยเช่นนี้ ก็ถือไม่ได้ว่าเป็นการครอบครองโดยไม่มีเจตนาเป็นเจ้าของเช่นเดียวกันแม้ผู้ร้องจะครอบครองมานานถึง10ปีก็ไม่อาจได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 นั่นคือไปอยู่ในที่ดินของพี่สาวนะฮะเลื่อยมาจนกระทั่งพี่สาวขายที่ดินออกไป แล้วอยู่ๆก็จะมาอ้างการครอบครองปรปักษ์ขึ้นต่อสู้คนที่รับโอนไปไม่ได้นะฮะฎีกาตรงนี้บอกแล้วการอยู่โดยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่โดยฉวยโอกาสอยู่โดยอาศัยความสนิทสนมคุ้นเคยเหล่านี้จะถือว่าอยู่นานเท่าไหร่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ปรปักษ์ในที่ดินของคนอื่นเลย
สำหรับท่านที่เข้าไปดูคลิปต้นฉบับแล้ว ตอนนี้มาสรุปประเด็นสำคัญที่ท่านทนายอานนท์ได้พูดถึงกันนะครับ ประเด็นหลักๆก็คือ ตัวอย่างฎีกาคำพิพากษาต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองที่ดินและกฎหมายเกี่ยวข้องกับการใช้สิทธิปรปักษ์ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าการอยู่ในที่ดินของคนอื่นเป็นระยะเวลานานๆอาจจะทำให้ได้รับสิทธิครอบครองในภายหลัง แต่จริงๆแล้วไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้าหากศาลเห็นว่าการเข้าอยู่นั้นเป็นการเข้าอยู่โดยเป็นการวิสาสะครับ ทนายอานนท์อธิบายว่ามีอยู่3ลักษณะของการเข้าอยู่ที่จัดเป็นการอยู่โดยวิสาสะได้แก่ 1. เข้าไปอยู่อาศัยโดยความสนิทสนมคุ้นเคย อนุญาตให้เข้าไปอยู่ เข้าไปทำกิน เข้าไปปลูกสร้างด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้ออาทรต่อกันมาตลอด หรือเคยเอื้อเฟื้อต่อกัน เป็นอย่างดีก่อนที่อนุญาตให้เข้าไปอยู่ทำกิน อันนี้ถ้าหากว่าเป็นคดีขึ้นมา จะถือว่าเป็นการเข้าอยู่โดยวิสาสะ 2. เข้าอยู่อาศัยโดยมีเงื่อนไขสัญญาต่างๆ เช่น สัญญาเช่า สัญญาจะซื้อจะขาย เพื่อรอให้สัญญานั้นเสร็จสมบูรณ์ ถ้าหากเกิดมีการฟ้องครอบครองปรปักษ์ขึ้นมา อันนี้ศาลจะพิจารณาว่าเป็นการอยู่อาศัยโดยวิสาสะ 3. การเข้าไปอยู่หรืออ้างว่าเข้าไปอยู่ เข้าไปทำกิน โดยไม่ได้มีการปลูกสร้างหรือพัฒนาอย่างชัดเจน ไม่ได้ลงทุนก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคงแข็งแรง อันนี้ศาลมองว่าไม่ได้มีเจตนาครอบครองปรปักษ์แต่อย่างใด ซึ่งการเข้าไปอยู่ในที่คนอื่นด้วยลักษณะเข้าข่าย 3 ข้อนี้ศาลจะมองว่าเป็นการอาศัยอยู่โดยวิสาสะ ไม่ใช่สิทธิครอบครองปรปักษ์แต่อย่างใดนะครับ ถ้าท่านใดดูวิดีโอนี้แล้ว ยังมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย แล้วขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่มีมาในอนาคตนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สุดท้ายนะครับ หากท่านใดสนใจที่ดินสวยๆ ที่ทางเรารีวิวไว้ในช่อง สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 062 042 6558 ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ